เปิดสาเหตุหลักที่ทำให้ราคามันสำปะหลังดิ่งลง แป้งมันสำปะหลังนะครับหนึ่งในสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ ขณะนี้นะครับกำลังประสบปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุใดบ้างนะครับ สาเหตุที่1นะครับมันสำปะหลังขาดตลาดหนักนะครับ ทุกๆปีนะครับผลผลิตมันนั้นจะออกมามากที่สุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมนะครับ แต่จากการติดตามและรับซื้อผลผลิตหัวมันสดของผู้ประกอบการแป้งมันนะครับ ก็พบนะครับว่าช่วงนี้นะครับเกิดภาวะช็อตผลผลิตเข้าสู่โรงงานน้อยลงนะครับ โดยบางช่วงนะครับไม่มีผลผลิตเข้ามาเลยนะครับ ปกติแล้วช่วงนี้ 4-5 เดือนนะครับ เฉลี่ยผลผลิตจะออกมาปริมาณ 5-6 แสนตันต่อเดือนนะครับ แต่พบนะครับว่ามีผลผลิตออกมาประมาณ 4-5 แสนตันต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ช่วงนี้ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ จะนำมันสำปะหลังทั้งมันเส้นหัวมันสด เข้ามาขายให้กับลาน รวมถึงโรงแป้งมันนะครับ จนทำให้หน้าโรงงานแป้งรวมถึงลานนะครับ ติดคิวเพื่อรอเข้ามาขายมัน แต่เวลานี้นะครับกลับไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานแป้งมันหรือว่าลานมันนะครับ ก็ไม่มีมันสำปะหลังเข้ามาขายทำให้เกิดภาวะช็อตนะครับ ไม่มีมันเข้ามาในระบบนะครับ ซึ่งผู้อยู่ในวงการนี้มามากกว่า 30 ปีก็ได้กล่าวครับว่า ตนเองนั้นก็ไม่เคยเห็นว่าช่วงนี้มันสำปะหลังจะเกิดภาวะช็อตตลาดนะครับ มันหายไปจากระบบ จากที่โรงงานที่เปิดกำลังการผลิตช่วงนี้ 100% เต็มนะครับ แต่ปัจจุบันพบนะครับว่ากำลังการผลิตลดลงมาอยู่แค่ 30% เท่านั้นนะครับ เพราะไม่มีผลผลิตเข้าโรงงานนะครับ ในส่วนของต้นเหตุ short supply นะครับ หรือว่าต้นเหตุที่ทำให้วัตถุดิบขาดนะครับ คาดนะครับว่าจะเป็นผลมาจากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ได้นำมันสำปะหลังอายุ 6 เดือนเข้ามาขายล่วงหน้าเป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากช่วงนั้นนะครับ ราคามันสำปะหลังดีนะครับ ชาวไร่ก็เร่งขุดออกมาขายเป็นจำนวนมากนะครับ รวมถึงปัญหาภัยแล้งนะครับ และปัญหาผลผลิตต่อไร่ก็ลดลง จากที่ควรจะได้ 3 ตันต่อไร่นะครับ แต่ได้เพียง 2.6 ถึง 2.7 ตันต่อไร่เท่านั้นนะครับ ขณะที่ปัญหาเดิมๆนะครับ ก็คือโรคใบด่าง ซึ่งสร้างความเสียหายมากกว่า 1 ล้านไร่ ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ และปีนี้นะครับกลัวนะครับว่าจะกลับมารุนแรงอีกครั้งนะครับ เพราะหากมีปัญหาภัยแล้งจากปัจจัยต่างๆ คาดนะครับว่าผลผลิตที่ประเมินก่อนหน้านี้อยู่ที่ 35 ล้านตัน อาจจะไม่ถึงนะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ 23-24 ล้านตันเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะหายออกจากระบบประมาณ 20-30% นะครับ สาเหตุที่2นะครับ คือการแย่งซื้อหัวมันสดนะครับ ความต้องการหัวมันสดในประเทศ คาดนะครับว่าจะอยู่ที่ 29,890,343 ตันนะครับ แต่จากการติดตามผลผลิตที่คาดว่าจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ประเมินไว้นะครับ จากปัญหาต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ การขุดมันอายุ 6 เดือนออกมาขาย ปกติแล้วนะครับ จะต้องขุดอายุ 9 เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งหัวมันจะใหญ่และมีเชื้อแป้งเยอะนะครับ รวมถึงปัญหาอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบด่างหรือว่าภัยแล้งนะครับ ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าผลผลิตจะอยู่ที่ 23,769,100 183 ตันนะครับซึ่งผลผลิตที่ออกมานั้นก็น้อยกว่าความต้องการนะครับถึง 6,121,159 ตันนะครับ ทำให้ปีนี้ผู้ส่งออกแป้งมันนะครับและโรงแป้งนั้นก็อาจจะต้องเจอปัญหาแย่งซื้อมันสำปะหลังอายุสั้นเพื่อที่จะมีวัตถุดิบเพื่อมาผลิตสินค้าในการส่งออกแป้งมันให้กับลูกค้านะครับ แต่แม้นะครับว่าจะแย่งซื้อมันสำปะหลังกับกลุ่มแป้งมันกันเองหรือว่าผู้ส่งออกมันเส้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้ราคาสูงเกินไปมากนักนะครับอย่างเช่นที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะหากซื้อราคาสูงเกินราคาหรือว่ากลไกตลาดก็อาจจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตและสินค้าได้นะครับเพราะคู่แข่งตลาดสำคัญของไทยก็คือเวียดนามนะครับแต่เวียดนามเองก็เผชิญปัญหาเดียวกันนะครับแต่ผู้ส่งออกมันเส้นนั้นก็ยังมีทางเลือกสามารถนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านได้โดยเฉพาะกัมพูชาและสปป.ลาวนะครับ แต่สำหรับกลุ่มแป้งมันที่ต้องใช้หัวมันสดที่ขุดขึ้นมาภายใน3วันจะต้องส่งถึงหน้าโรงงานเพื่อให้ได้แป้งที่มีคุณภาพทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะนำเอาหัวมันสดจากเพื่อนบ้านมาได้นะครับสาเหตุที่3นะครับ ต้นทุนรับซื้อพุ่งสูงมากกว่า 3.50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผู้ส่งออกแป้งมันหรือรวมไปถึงผู้ส่งออกมันเส้นนะครับเห็นว่าราคามันสำปะหลังราคาดีขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 3.50 บาทถึง 3.80 บาทต่อกิโลกรัมเชื้อแป้งแค่ 25% นะครับก็เลยทำให้ผู้ส่งออกรวมถึงผู้ประกอบการดีใจนะครับที่ชาวไร่มันนั้นขายมันได้ราคานะครับเพราะชาวไร่มีรายได้ก็จะยังปลูกมันสำปะหลังต่อไปโดยไม่หันไปปลูกพืชชนิดอื่นนะครับซึ่งราคานั้นนะครับผู้ประกอบการก็อยู่ได้นะครับแต่ปัญหาตอนนี้นะครับผู้ประกอบการนั้นถูกกดราคานะครับชะลอคำสั่งซื้อจากผู้นำเข้า เพราะมองนะครับว่าผลผลิตออกเยอะราคาต้องลงแต่ความเป็นจริงผลผลิตออกน้อยนะครับต้นทุนเพิ่มขึ้นราคาที่ขายนั้นไม่สามารถขายได้ในราคาตลาดที่แท้จริงนะครับต้องขายในราคาต้นทุนหรือว่ายอมขาดทุนเพื่อที่จะให้ขายมันสำปะหลังได้นะครับและปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้ภาพรวมอุตสาหกรรมแป้งมันซึ่งมีสมาชิกในสมาคมประมาณ100รายนะครับ คาดว่าจะขาดทุนถึง 1,000 ล้านบาท เพราะผู้ประกอบการนะครับไม่สามารถขายสินค้าตามต้นทุนหรือว่าราคาตลาดที่แท้จริงได้นะครับ พอผู้นำเข้าบางรายก็ให้เหตุผลนะครับว่า ผลผลิตที่มีการรายงานจากหน่วยงานของภาครัฐยืนยันตัวเลขว่าผลผลิตจะออกมา35ล้านตันนะครับแต่ความเป็นจริงในปัจจุบันผลผลิตหายออกไปจากตลาดมากเกือบถึง10ล้านตันนะครับทำให้ขณะนี้นะครับผู้นำเข้ารอดูสถานการณ์ราคาชะลอการรับซื้อรวมไปถึงกดราคานะครับซึ่งหากเป็นอย่างนี้นะครับผู้ประกอบการขาดทุนขาดสภาพคล่องก็มีโอกาสที่การรับซื้อมันสำปะหลังภายในประเทศนะครับออกจะชะลอตัวหรือมีโอกาสหยุดรับซื้อได้นะครับซึ่งปกตินะครับ เรานำหัวมันสดเพื่อนำมาแปรรูปเป็นแป้งมันปกตินะครับ 4-5 ตันแต่ตอนนี้นะครับต้องเพิ่มขึ้นมาเป็น 5-6 ตันกว่านะครับเพื่อให้ได้แป้งมันที่ต้องการต้นทุนรับซื้อก็เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ค่าไฟก็สูงขนส่งก็เพิ่มขึ้นก็ล้วนเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นนะครับแต่การขายกลับต้องขายในราคาต้นทุนหรือว่าราคาถูกลงนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ซื้อยังคงซื้อสินค้าหรือว่ามันสำปะหลังนะครับและการเก็บสต็อกแป้ง ก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน สามารถเก็บได้แค่ 6 เดือนนะครับ หากมากกว่านั้นคุณภาพของแป้งก็จะไม่ได้นะครับ ขายไม่ได้อีกนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหานะครับจำใจนะครับที่จะต้องขายไปในราคาที่รับได้หรือว่าขาดทุนนะครับ ในส่วนของแนวโน้มการส่งออกนะครับ การส่งออกแป้งมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 4.5 ล้านตันนะครับ เทียบเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับ แป้งมันสำปะหลังของไทยนะครับ 50% นั้นจะส่งออกเข้าไปในตลาดจีน ส่วนอีก 50% นะครับจะส่งออกทั่วโลกทั้งสหรัฐยุโรปเอเชียนะครับ โดยอุตสาหกรรมที่ยังต้องการนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ อุตสาหกรรมกระดาษนะครับ อุตสาหกรรมอาหาร โดยคู่แข่งสำคัญของตลาดแป้งมันของไทยก็คือเวียดนามนะครับ ซึ่งเวียดนามปีนี้นะครับก็ผลักดันการส่งออกเช่นกันนะครับ รวมไปถึงเร่งนำเข้ามันจากประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศเพื่อนบ้านก็มีปัญหาเรื่องของผลผลิตน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งผลให้แข่งขันราคารับซื้อ โดยเวียดนามนะครับยอมซื้อในราคาที่สูงกว่าไทยนะครับ ก็เลยทำให้ส่วนใหญ่นะครับก็ส่งเข้าเวียดนามหมดนะครับ ซึ่งสรุปโดยรวมแล้วนะครับ ราคาที่ขายในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นราคาต้นทุนที่ผู้ส่งออกขายให้กับผู้นำเข้านะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ราคามันสำปะหลังลดลงอย่างมากในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะการที่ผู้ประกอบการต้องขายออกไปในราคาต้นทุนที่รับซื้อมานะครับ หรือว่ายอมรับซื้อในราคาที่สูงนะครับ เพื่อที่จะแข่งขันกับเวียดนาม เพื่อที่จะให้ได้วัตถุดิบ หรือว่าหัวมันเข้ามาป้อนให้กับโรงงานนะครับ เพื่อผลิตแป้งมันส่งออกให้ได้ตามออเดอร์ของตลาดโลกนะครับ และหากเป็นเช่นนี้ต่อไปนะครับ โอกาสที่โรงงานแป้งมันสำปะหลังนั้นจะหยุดรับซื้อ หรือว่าเลิกกิจการก็มีสูงนะครับ เพราะว่าไม่กล้ารับออเดอร์จากตลาดนะครับ เพราะว่าถ้าหากรับออเดอร์ไปแล้วนะครับ กลัวว่าจะไม่มีออเดอร์ส่งตามที่ตลาดโลกต้องการนะครับ โดยล่าสุดนะครับในเขตจังหวัดพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงนะครับ อย่างเช่น ภาคตะวันออกก็มีการประกาศขายกิจการโรงงานแป้งมันสำปะหลังกันไปแล้วหลายโรงงานนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ